ฮะ นิ้น
เดี๋ยวแม่อุ้มมานะ
นี่ครับ นี่เหน่งนะ พ่อยังอยู่
กางเกง
เดี๋ยวกันพ่อกะอุ้กับแม่ก่อนกัน แม่ออกมาวันนี้กะ
ฮะ
ออกมาวันไหนวันนี้เอาออกแต่วะ
ออกแต่ว่าแล้ว
อ๋อ มันกลับก็เขาอย่างวันนี้
จำไม่ได้
ฮะ จำมาได้อย่าง กูฟังจำมาได้ว่ากินอย่างไปล่ะ ฮะ
แหวนก็ไม่ได้กินนะกินไหนลูก บ้านก็ไม่ได้กิน แม่ตาให้เขาพูดไม่ได้กินสักคนอ่ะ นี่แต่สองเท่านะกิน
ไร พี่น้อง
เออก็ต้องห้องมัน
อันนี้ นอนดีๆ นอนหมุนดีๆนะมันหันตัวนะนอนหมุนดีๆนะ แล้วตาไปได้ฟ้องตารับยังเมื่อกี้ได้ยินเสียงตาอยู่
ตารับแล้ว
แต่ตาหายยังข้าว
ตารับแล้วค่ะ
ตานอนไหน
ตานอน ห้อง
นอนนอกอะมานอน แหมมุ้งหนึ่ง
นอนเห็นมุ้ง
มาตามาถามตายังอ่ะ ตาหายดียังถามตายัง ถามตาได้กระโดด
อืม
ตาหายนี้หายเร็วๆนะครับ เป็นยัง ตั้งแต่กี่โมงแล้วทีวีอ่ะฟองแต่กี่โมง ฟองแต่กี่โมงแล้ว
เปิด แต่พี่ก็
แล้วฝนตกก็ ฝนตกก็ครับ
บอ
นึกออกยังว่ากินข้าวอย่างวะเนี่ย ติ๊กตักติ๊กตัก
น้องใบได้กินจ้ะ
เอ้า ไม่ได้กินแล้วกินอยากกินขนม
แม่
เนี่ยมันอิ่มนะขนมนะไม่มากินข้าวอ่ะลูก
กิน
ขนมไม่กินของไม่กินเล่นว่างมันจะอิ่มต้องหรอ ไม่กินขนมแทนข้าวไม่ได้หรอ ได้ยินก็ครับ
ครับ
น้องหาแม่ก็
งาม
งาม งามแค่ไหนอะ นะ งามแค่ไหนอะ
งามนัก
นักแค่ไหนอ๋อบอกแม่นี่นะแค่ไหนอะครับ นักแค่ไหนอะ
อืม เลย
ฮะ อยากให้ไปเมื่อใด
อืม
นะ อยากให้แม่ไปหาเมื่อใดครับ
อ่ะปิดเทอม
ฮะ
ปิดเทอม
อย่างก็
ปิดเทอม
อย่างปิดเทอม ปิดเทอมวันเที่ยง
ฮะ
ปิดเทอมเดือนไหน
มาหุ้ม
ครูยังไม่ได้บอกเลยเหรอ
ฮะ มันน่ามาหุ้ม
บอกคุณครูยังไม่ได้บอกมันก็ล่ะ
หนึ่ง
ครับ เอาแล้วไปนั่นมาได้ครับไปมาได้
แม่ให้น้องไปก่อน อยากไปอยู่ย้ายมาให้ไป
ไปวันไหนอ่ะไปวันไหน
ไปวัน เนี่ย มาหู้ ฮะ ไปวันที่7
เดือนหน้าเหรอ
น่าจะ
อู้กับแม่
นั่นน่ะซองดีๆกะ ซองดีๆกันลูก น้องดาเหมือนได้รับจะน้องดาตื่นนั่นแหละ
มาหู้ มันมาได้พอ
วันที่7เดือนหน้านี่เหรอ
มันก็มาหู้
เห็นก็
มัน
ถ้าวันไหนเดี๋ยวครูก็เอากระดาษมาให้ ตา เซ็นน่ะ ว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตเดี๋ยวมันก็มีใบมาให้เนาะ เหมือนที่ไปทุกทีจ้ะจำคุณครูก็เอาใบมาให้น้องมาให้ตาเซ็นว่าอนุญาตหรือเปล่า ให้ไปก็ แล้วไปกันหมดก็ล่ะ ห้องน้อง
ใคร
ไปกันหมดก็ล่ะ
ไปคน
ไปกันกี่คนในห้องตัว
เดียว
หืม
ไปคนเดียว
นะ
ไปคนเดียว
เอาแล้วมูน่ะแบบไปเหรอ
อ่า
หมูหนูเด้
ถ้าแบบไปมีคนไปคนเดียว
ให้น้องไปคนเดียวจ้าน้อง
เพื่อนน้องไปคนเดียวน้องถามแม่พ่อแม่จะให้ไปก่อน
แต่ถ้าน้องอยากไปน้องอยากไปแต่ก็ล่ะ
มากไป
พ่ออย่างอยากไปอ่ะบอกแม่ก่อนดิ ติ๊กตอกติ๊กตอกบอกคนไกลอย่างน้องอยากไปพ่ออย่าง
อืม
บอกเหตุผลนะกะว่าน้องอยากไปพ่ออย่าง
ก็ มาหูแต่จีหู อยาก
อืมเจออืม
ไปดู
อืม
อยากไปดู
เราอยากไปฟอ ว่ามันเป็นจะได้เหรอว่าไง
ครับ
อยากไปฟอว่ามันเป็นจะได้ เปิดโลกอ่ะเปิดโลกว่างอ่ะ นั่นก็
อืมอืม
แล้วพี่ป่า แต่อยากไปก็ไปนะ อยากไปแล้วน้องต้องดูแลตัวเองนะ
ครับ
อืมน้องต้องนี่อยู่กับครูนะอย่าไปไหนคนเดียวนะ
ครับ
ดูแลตัวเองให้ดี ไม่อย่างต้องระวังก็ บ่รู้จักไปอย่าไปกับใครที่บ่รู้จัก เอาอย่างมาหลอกอย่าไปไปให้อยู่ใกล้ครู ไปห้องนอกห้องน้ำบอกคุณครูรู้ป่ะ หึ
อืม
แล้วถ้าแม่บอกให้ไปละน้องน้องจะคิดจะไดน้อง น้องจะว่าได
อืม
หึ ถ้าแม่มาให้ไปเนาะน้องว่าจะได
มาหู
น้องฮู้
ว่า
อ้าวถ้าแม่มาให้ไปน้องจะเนี่ยอย่างน้องเสียใจก็หรือว่าน้อง มาได้บ่ได้ โกรธก็ หึ
อืม
โกรธก่อ ถ้าแม่บ่อนุญาต
อืม
หึโกรธก่อ
อืม
หรือว่าจะได้ ไปก็ได้บ่ไปก็ได้หรือว่าจะได้
ไปหรือบ่ไปเนี่ย
<laughs> สองจิตสองใจเหรอ อ่ะแล้วคนอื่นบ่ไปเหรอ แล้วเพื่อนในห้องบ่ไปเหรอ ถามหมู่แล้วกะ
อืม ไม่
แล้วเขาว่าได้อ่ะ
บ่ไป เพื่อนน้องไปคนเดียว
ใครอ่ะ
พลอยใส
แล้วที่ว่าบ่ไปอะเหรอเพราะว่าจะได้
อืม
คือมีต้องมีนะใครรับกันกี่โมงแล้วน่ะ
อืม
สองทุ่มครึ่งแล้วล่ะ แล้วก็จังไงกาเฟสเหรอ อ๋อ M150 <laughs> เอาไม่ๆละ เอาหึสาวว่าไดล่ะ
อืม
สาวเป็นห่วงน้องแม่นบ่
ปวดแล้วจะไป
อืม สาวเป็นห่วงนั่นกะยายก็เป็นห่วงนะ ทุกคนก็เป็นห่วงน้อง แล้วพี่ว่าเหรอ ยาไปเหรอ
วิวาไป ก็บ่ฮู้
แม่ก็เป็นห่วงทุกคนก็เป็นห่วง แต่ก็อยากให้น้องได้ไปดูอย่างที่เปิดหูเปิดตาได้หาอย่าง ให้น้องดูแลตัวเอง ไปก็ดูแลตัวเอง ก็
ครับ
ดีใจเหรอ
ดีใจ
ดีใจทำท่าดีใจดิ ย่าหน้าดีๆนะซองดีๆนะ ถ้าได้ไปดีใจเลย ยายดีใจอะไร
อืม
ยายดีใจอะไร
อืม บ่ฮู้
ดีใจจะได้ถ้าได้ไป เย้ ถ้าไม่ได้ไปเหรอเสียเนี่ยอะไรเสียใจไงเลย
แอะ
ไม่ได้ไปก็เป็นหยัง อย่าไปเสียใจ ได้ไปก็ ไปดู โลกภายนอก จำนี้นะ ถ้าบ่ได้ไปน้องนิ้งก็บ่จะต้องเสียใจน้องนิ้งก็คิดว่า ว่าทุกบางคนเขาก็บ่ได้ไปเหมือนกัน เป็นห่วงตาเป็นห่วงแม่เป็นห่วงยายเป็นห่วง ทุกคนเป็นห่วง อย่าไปโกรธ แต่ถ้าได้ไปแม่ก็อยากให้น้องนิ้นได้เห็นอะหยังได้เปิดหูเปิดตา ได้ดูแลตัวเองได้ฝึกฝนตัวเอง น้องนิ้นต้องดูแลตัวเองนะ
ครับ
ดูแลจะได้อะ จะได้เรียกว่าดูแลตัวเอง หึ จะได้เรียกว่าดูแลตัวเอง บอกแม่แล้ว ดูแลจะได้ เมื่อแม่สบายใจว่าน้องไปแล้วมาได้ว่ามาได้กังวลสบายใจว่าน้องไปแล้วน้องดูแลตัวเองได้ น้องอยากจะได้ดูแลตัวเอง ฮะน้องอยากจะได้ ในความคิดของน้องอ่ะน้องคิดว่าน้องอยากจะได้ บอกแม่ฮู้แล้ว
อืม
หึ แม่อะไรป่อง ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาแล้ว คิดดิ คิดหน่อยอีคิวซัง เจ้าปัญญาเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อีคิวซังคิด ใช้สมองคิดนิดนึง เอาแล้วอื่นอยู่ตั้งนอกอ่ะน้องดูแลตัวเองจะได้อะ หืมไอดิน
ครับ
ครับ จะตอบมาครับ ดูแลจะได้ของอ่ะ ในความหมายของน้องที่น้องเข้าใจ หืม เด็กดื้อเด็กเกเรเราต้องโดนทำโทษสิ เด็กดีจะไปโดนทำโทษเนี่ย ผมเป็นยัง
ผมเป็นคนดีผมเป็นคนเก่ง ผมทำได้ผมมันสุดยอดเย็ดเย็ดเย็ด
ทำได้คือแต้ก็ตั้งใจแต้แต้ เจอูอย่างเดียวต้องทำตัว
แปลว่าปกติ ถ้าทำผิดศีลแปลว่าไม่ปกติ
แล้วสิ่งนี้กี่ข้อ
ศีลมีห้าข้อ
สิ่งนี้ข้อ สิ่งข้อที่หนึ่ง
ศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จศีลข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มสุราเมรัย
นะ นะ
กตัญญู
กตัญญู
กตัญญู คือรู้คุณ กตเวทิตาคือตอบแทนคุณ
ว่า
กตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดี
อืม นะฮะ ปิดปากไว้กับหา ยิ่งหวง
ยิ่งหวงยิ่งหายิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ต้องคิดจิขี้เหนียวก่อน นะ คิดจิขี้เหนียวเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่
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 อืมถ้าจี้ขี้เหนียวเราไปจะได้
อืม
เป็นจะได้ อืมเป็นนะครับ
อืม
อืมเป็นไง ติ๊กตอกติ๊กตอก ในความคิดของน้องอ่ะ เอาเร็ว1 วิละ ภายใน1 วิตอบมาเร็วๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วเร็ว อืมเป็นยังไง
อืม
จี้ขี้เหนียวกับมามีนี่กะมามีคนไข่แบงฮื้อกะมีอย่างก็แบ่งปันกันขี้เหนียวกับมามีไข่ฮื้อต้องลองมาฮื้อก่อน มีอย่างต้องแบ่งปัน พี่ว่าน้องดามีอย่างก็ต้องแบ่งปันแลกกัน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้
เราจะต้องมี
เพื่อน
IQ ความฉลาดในการเรียนรู้ในการเล่าเรียน แล้วเด็กที่ดีจะต้องมี EQ คืออารมณ์ที่ดี ไม่ใจร้อนไม่หุนหันพลันแล่นไม่ปากแซบ ปากแซบเดี๋ยวจะสลบ กลางอากาศได้ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร แล้วก็เด็กที่ดีต้องข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด จะต้องมี EQ เอ้ย MQ MQ ก็คือคุณธรรม
เข้าใจก็
คุณธรรม
เข้าใจ
อืม
ถ้ามีความ
ครับ
มีความเก่งมีความฉลาด มีอารมณ์ที่ดีแต่ไม่มี MQ ก็คบไม่ได้ ก็อย่าไปโกง ทำอะไรก็จะเป็นคนขี้โกงแต่ถ้ามี MQ มีคุณธรรมเราก็จะไม่ทำผิดศีล ทุกอย่างมันเป็น relative กันมันจะเชื่อมกันหมด มันจะ synchronize กันหมด โลกนี้มันมีอะไรซับซ้อนมาก จนไปถึง DNA มนุษย์นี่ได้รับการตัดต่อพันธุกรรม ทีนี้เราต้องสร้าง DNA สร้าง Memory ในฝังเข้าไปใน DNA เข้าใจป่ะ ที่ดี
ครับ
สร้าง DNA ของเราให้เป็นดี DNA ที่ดี สร้างอนุสัยที่ดีอนุสัยที่แปลว่าสันดาน สร้าง
นิสัย
สันดานที่ดี
นิสัยดี
สร้างนิสัยที่ดีสันดอนและสันดานมันจะฝังลึก ถ้าเราไปฝึกอะไรซ้ำๆฝึกซ้ำๆเราทำในสิ่งที่ดี ทำซ้ำๆแต่ผลออกมา มันจะไม่ซ้ำมันก็คือเก่งขึ้น อย่างเล่นดนตรีเล่นทุกวันซ้อมทุกวันก็เก่งขึ้นเล่นฟุตบอลเล่นทุกวันก็เก่งขึ้น เรียนหนังสือ ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษทุกวัน ก็เก่งขึ้น
บวกเลขลบเลขคูณเลข
ทุกอย่างมันก็ต้องมีการฝึก ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่กำเนิดต้องฝึก
ต้องขยันเนาะ
ความดีก็ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกมันก็จะไม่ชินกับความดีพอชินกับความดีมันก็จะไม่ค่อยชินกับความเลวมันก็จะทำเลวไม่ค่อยถนัดแค่นั้นเอง
กำลับอะ
ง่ายๆมากเลย
อืม
จริงแล้วมันไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดง่ายๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก
รับยัง นิด นิดเนย รับยังเนี่ย <laughs> จะรับแล้ว อ่ะบายบายกันนะ
ได้เวลานอนแล้วนอนได้แล้ว
อ่ะ บายบายกัน
บอก
พอวางปุ๊บก็ตาปึ๋งดูทีวีต่อ
บาย <laughs> น้องดาวรับหรือยังน่ะ นอนรับฝันดีครับ แล้วปีวามานอนหรือยังน่ะ
นอนแล้ว
ครับ
ครับ
นอนรับฝันดีครับ
ครับ
ดีครับ
ครับ
บอกรักแม่ก่อนไอดินรักแม่ครับพูดก่อน
ไม่ดีหรอกแม่ครับ
ครับ
แม่ตั้งใจทำงานขยันสู้ๆนะครับพูดดิ
แม่ ตั้งใจทำงาน
ขยันสู้ๆนะครับ
ขยันสู้ๆนะครับ
ครับ
แม่ดื่มน้ำ เยอะๆนะครับ
แม่ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
พักผ่อนมากๆนะครับ
พักผ่อน
มากๆนะครับร่างกายจะได้แข็งแรง
มากๆนะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรง
เวลาบอกพูดคุณบอกแม่ก็ต้องบอกงี้บอกความแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
แปลงในนี้นะแปลงในนี้น้องนิ้งก็ต้องกินน้ำนั่งๆเหมือนกันถ้าคนเยอะ
เราต้องพูดมีอะไรเราต้องพูดแล้วก็จะไม่โกหกกันซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงใจ
ๆห้ามโกหกนะลูกเป็นเด็กโกหกบ่ดีนะ
แม้แต่ลับหน้าลับหลังก็ไม่นินทาเข้าใจป่ะ
ห้ามโกหก
ไม่สร้างวจีกรรม ไม่เนรคุณไม่อกตัญญูเป็นอภิชาติบุตรมาเกิด เข้าใจไหมเป็นเด็กที่ดีเด็กที่ดีแล้วเทวดาที่เป็นเพื่อนของไอดินน่ะ เมื่อแต่ตอนที่ไอดินยังไม่มาเกิดอ่ะ ไอดินก็จะมีเทวดาเป็นเพื่อนทีนี้ไอดินมาเกิดแล้วเทวดา เพื่อนคนนั้นก็จะคอยดูว่าไอดินทำดีไหมถ้าทำดีตัวก็จะหอมเวลาเขาจะมาคอยปกป้องได้แต่ถ้าคนทำเลวอ่ะ เทวดามาปกป้องไม่ได้เพราะกลิ่นตัวเราจะเหม็นเทวดาท่านเหม็น ท่านเลยปกป้องเราไม่ได้ ถ้าอยากให้เทวดาปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องหมั่นคิดดีทำดีพูดดี คบคนดีไปสู่สถานที่ที่ดีจบ
โอเคนอนรับฝันดีครับ เองก็ อย่าโกหกนะมาเอานะลูกน้องกองเนี่ยอย่างอย่าโกหกนะ มันผิดศีลผิดศีลนะศีลข้อห้าน้องก็จำได้แม่ทองน้องทองแล้วน้องก็ต้องยะให้ได้
ง่าย
น้องก็
ๆมีแต่ความสุขง่ายนิดเดียว ดีลีทสิ่งเก่าโปรแกรมสิ่งใหม่ คนไม่ดีเราอย่าไปจำ คนที่มีความคิดไม่ดีนินทาคนอื่น คนที่นำพาไปในสิ่งที่ไม่ดีทำให้เราเครียด เราก็ดีลีทไปเราก็ต้องไม่คบ เราไปอยู่ใกล้ กับคนที่ดีๆ อารมณ์ดี
แต่บ่จำแค่นั้นนะลูก
ถ้าอยากเจอคนในฝันไม่ยากก็หลับ
ได้ยินได้หันแต่ก็บ่ตามตามบ่จำในสิ่งที่บ่ดีน้องนิ้งก็ต้องแยกแยะได้
จำแต่คนดีๆอ่ะเข้าใจป่ะ
จำแต่สิ่ง จำแต่สิ่งดีๆอันไหนดีบ่ดีน้องบ่ต้องไปจำ แล้วก็
เอาแต่สิ่งที่ดี
อันไหนที่บ่ดีก็บ่ต้องไปย่าตาม
ๆฟังแม่อยู่ป่ะเนี่ย
รับแล้ว <laughs> เด็กก็
มาลืมตาก่อนนี้
วันนี้ปอยังลูกนี่รับปอไปกะ นี่ครับรับแล้วค่ะ นี่ สลบสลายแล้วนะ ฮะ
เอาลืมตาก่อนหนึ่งสองสามลืมตา
ลูกแตกอ่ะนี่
ไปแล้วจิตวิญญาณหลุดแล้ว
ตา ตามหมอย
ล่องลอยไปดาวอังคารแล้ว
<laughs>
ไปแล้วกลับโลกไม่ได้ทีเนี้ยหลุดออกจากร่างมาแล้ว เข้าร่างเดิมไม่ได้แล้วเรียบร้อยอย่างงี้ สนิท สนิทแล้วอย่างงี้ เอาหายใจปะเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆเอานิ้วจ่อตรงจมูกนี่หายใจอยู่ปะน่ะ ไปแล้วมั้งน่ะ 10 9 8 7
Oh my God.
อย่าว่าแต่วันเลย ลุมพินีเลยวันไฟไนท์ก็ไม่ฟื้นอย่างเงี้ย
ง่วงตาปล่อยๆแล้ว
เออ อ่ะโอเค
ครับวันนี้ครับ ย้ายไปไหนนะ
ฟังธรรมโมเอ้ยธรรมะสลับเลย
อืม อืมพอเทศรับเลยเรา
เออไม่ได้เทศหรอกแต่ดีนะอร่อยนะมะเขือเทศ
<laughs>
ถ้าไม่ได้มะเขือแย่เลยไม่มีธรรมะเลย มะเขือเทศ